ครับ
ไม่ใช่เนื้อล้วนๆนะครับเนื้อล้วนๆโอ้โดนกระจับครับ แม่กรรมการนับเลยครับ โดนอะไรยังไงครับโอ้ แต่ว่ากุมกระจับล้วนนะครับเนื้อล้วนๆโอ้โดนกระจับครับ
ล้วนนะครับ เนื้อ ล้วนโอ้ โดนกระจับครับ
แม่กรรมการนับเลยครับ โดนอะไรยังไงครับโอ้ แต่ว่ากุมกระจับล้วนนะครับเนื้อล้วนนะครับเนื้อล้วนนะครับเนื้อล้วน
นะครับ เนื้อล้วนโอ้ โดนกระจับครับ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 
แม่กรรมการนับเลยครับ โดนอะไรยังไงครับโอ้ แต่ว่ากุมกระจับ